สวัสดีครับ กลับมาพบกับ JOGORO Channel แล้วก็ผมโจ้ครับผมแต่ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่นะฮะอย่างเป็นทางการสำหรับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฮะเราจะมารีวิว gadget สำหรับสายแต่งคอม ก็คือที่ค้ำการ์ดจอตัวนี้ครับเป็นรุ่น Z X 6 นะครับ ส่วนเรื่องยี่ห้อเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นของทางจีนเขาผลิตนะฮะซึ่งการ์ดจอไม่ใช่การ์ดจอสิ ซึ่งที่ค้ำการ์ดจอตัวนี้มันมีไว้สำหรับคนที่ใส่การ์ดจอตัวที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีน้ำหนักเยอะนะครับ ไว้สำหรับรองรับค้ำไม่ให้ตัวการ์ดจอมันเนี่ยเอียงลงมา แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวสล็อตที่เสียบการ์ดจอเนี่ยมันรับน้ำหนักเยอะ เพื่อจะได้ให้มันไม่มีผลเสียในระยะยาวครับตรงสล็อตนั้นอาจจะไม่พังก็ได้ถ้าเกิดว่าเราที่ใช้เรามีที่ค้ำการ์ดจอเนี่ยมารองรับน้ำหนักตัวการ์ดจอนะครับพอดีว่าผมเนี่ยไปเจอมาใน Shopee เห็นแบบแรกเนี่ยผมไม่ต้องคิดลังเลอะไรมากมายเลย ก็คือกดสั่งเลย เพราะว่าผมชอบตรงที่ว่าความพิเศษของมันก็คือมันมีจอเอ่อมีจอ display มาให้เล็กๆนะฮะตรงท้ายตรงที่ค้ำเนี่ยมันเอ่อเป็นจอที่บอกสถานะอุณหภูมิของตัว ซี พี ยู แล้วก็ตัวการ์ดจอณเวลานั้นๆแบบเรียลไทม์เลยนะครับเจ้าที่ค้ำการ์ดจอตัวเนี้ยก็รองรับการ sync ไฟก็คือไฟ อาร์ จี บี ตรงที่แถบตรงที่ค้ำเนี่ยนะครับ sync ไฟเขาก็จะมีรองรับของโปรแกรมของ ASUS Aura Sync นะฮะแล้วก็มี อาร์ จี บี Fusion หรือ อาร์ จี บี อ่านว่า อาร์ จี บี Fusion อาร์ จี บี Fusion นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นของบอร์ดอืมเดี๋ยวผมขอเช็คสักครู่ เป็นของบอร์ดของ Gigabyte นะ แล้วก็เป็น Polychrome Sync ก็คือบอร์ดของ ASRock แล้วก็เป็น เอ็ม เอส ไอ Mystic Light ก็คือเป็นบอร์ดของ เอ็ม เอส ไอ นะ ก็คือรองรับซอฟต์แวร์ของบอร์ดสี่ค่ายนี้ โดยที่ตัวที่ค้ำเนี่ย ตรงความยาวของระหว่างท้ายที่ค้ำมายันหน้าที่ค้ำมีความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนเอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบห้า เซนสิ ยี่สิบแปด เซนนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยจากบนมาล่างเนี่ยสูงอยู่ที่ ห้า เซนนะครับ แล้วก็ด้านความหนาของแท่งที่ค้ำเนี่ยจะหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูครับว่าภายในกล่องเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ดูเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ใช้ร่วมกับจอมอนิเตอร์ตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันท้ายคลิปอีกทีครับ นี่รูปแบบกล่องของเขาจะมีสองสีนะครับสำหรับรุ่นนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่ระบุรายละเอียดสเปคของเขานะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นชื่อรุ่น โอเค เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลย ตรงกล่องนี่เขาจะบอกว่า รองรับ ซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดต่างๆด้วยนะครับ สามารถต่อ เจ้า ที่ค้ำการ์ดจอตัวนี้เข้ารูเมนบอร์ดแล้วก็ปรับไฟผ่านเมนบอร์ดได้เลยในกล่องเขาก็จะมี นี่มาให้ครับประมาณนี้ โอ้โห ตัว วัสดุที่ค้ำเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับ วัสดุค่อนข้างดีเลย นี่ครับตรงนี้ก็จะมีจอ ที่เป็น ฟังก์ชันเด็ดของเขา ที่เป็นจอบอกอุณหภูมิ ซี พี ยู กับการ์ดจอนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสายไฟ อันนี้เป็นสายไฟ ยู เอส บี นะฮะสำหรับเสียบกับเมนบอร์ด ใช้เสียบช่อง ยู เอส บี เพื่อให้แสดงผล ขึ้นมาที่จอตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นหัว ไฟ อาร์ จี บี แบบสามพินนะครับสำหรับเสียบเมนบอร์ด แล้วก็นี่ตรงนี้จะเป็น ที่ปรับ สำหรับค้ำตัวการ์ดจอของเรา ก็เลื่อนหน้าหลังได้ ตรงนี้เป็นแท่งไฟ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ภายในกล่องก็จะมีมาให้แค่นี้แล้วก็มีน็อตมาให้ครับ น็อตสำหรับยึด ตรงนี้สามตัว ตรงนี้ที่ยึดกับเคสจะมีทั้งหมดสามรูนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครกำลังดูที่ค้ำการ์ดจออยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบที่มีจอหรือว่าเป็นแบบแท่งลักษณะนี้ที่ไม่มีจอนะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้การ์ดจอที่มันหนักมากเนี่ยอย่างของผมเนี่ยใช้เป็นของ เอ็ม เอส ไอ Suprim X เป็น สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ มันเป็นการ์ดจอที่ตัวใหญ่และมีน้ำหนักเยอะ ควรจะดูที่มันมีรูยึด สามรูแบบนี้นะ เพื่อที่จะให้มันรับน้ำหนักได้เยอะ ถ้าเกิดว่า ไปเลือกแบบที่มันมีรูยึดแค่สองรูเนี่ย มันจะรับน้ำหนักการ์ดที่มีการ์ดที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยไม่ค่อยไหวเวลายึดลงไปแล้วเนี่ยมันจะเอียงลงมานะครับ ก็โอเค ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปประกอบดูกันครับว่ามันจะออกมาในลักษณะรูปแบบไหนบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึง สำหรับซอฟต์แวร์ที่ใช้กับที่ค้ำการ์ดจอตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้นะชื่อว่า จี พี ยู แอล ซี ดี ส่วนเรื่องของแหล่งที่โหลดซอฟต์แวร์เพื่อนต้องทักถามร้านที่ซื้อมาที่ผมทิ้งไว้ให้ที่คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปเนี่ยนะครับ ทักขอเขาเดี๋ยวเขาจะให้ลิงก์มาสำหรับไปโหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเรา โหลดมาแล้วแล้วก็ติดตั้งลงเครื่อง เขาก็จะมีหน้าตาแค่นี้ครับสำหรับเจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็คือมีให้ตั้งค่าแค่นี้เลย ตรง Auto Start นี่ก็คือเวลาเราเปิด Windows มาโปรแกรมก็จะรันอัตโนมัตินะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เลือกประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผม ไม่แน่ใจเลยว่ามันแตกต่างกันนะโดยส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่ผมลองทั้งหมดนี้นะ ผมตั้งไว้ที่เจ้า ซี พี ยู พี อี ซี ไอ ตัวนี้นะฮะ จะให้ ค่าสถานะที่เรียลไทม์ มากที่สุด มากกว่า การตั้งค่าแบบอื่นนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กดเซฟแค่นี้แล้วก็ออกโปรแกรมโปรแกรมมันก็จะไปรันอยู่ ที่ ด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นแสดงเป็นพื้นหลังไว้ ก็ประมาณนี้สำหรับซอฟต์แวร์ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผล test หน้าจอกันว่า มันแสดงสถานะอุณหภูมิเนี่ยตรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ กด test ให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูที่ จอ ตัวนี้ไว้นะฮะที่จอ ไอ ดี เอ หกสิบสี่ ของผมตัวเนี้ย แล้วก็สังเกตจอ ที่ตัวที่ค้ำการ์ดจอนะครับ เดี๋ยวผมจะกด test ซี พี ยู กับการ์ดจอให้ดูนะครับ มันจะแสดงผลที่ ตรงกัน อ่าโอเค เมื่อลองสังเกตนะครับ ตรงนี้ขึ้นมา สี่สิบสาม องศา ตัวที่ค้ำก็ สี่สิบสาม นะครับ ตัวการ์ดจอเนี่ย ห้าสิบสี่ ตัวที่ค้ำก็อยู่ ห้าสิบสี่ นะ คือมันอาจจะมีบางจังหวะที่อาจจะเหลื่อมกันไปประมาณ หนึ่งถึงสอง หนึ่ง องศา สอง องศาประมาณนี้เอ่อมันอาจจะเหลือกันมานิดนึง แต่ก็โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคใช้ได้ถือว่าตรงนะครับ นี่นะครับผมให้ดูการ์ดจอใกล้ๆไอ้ที่ค้ำการ์ดจอใกล้ๆนะครับ มาเป็นลักษณะประมาณนี้ จอเขาก็จะเป็น interface จอก็เป็นอย่างนี้ ยู ไอ จอก็จะเป็นอย่างนี้ มีแบบเดียวนะครับ ไม่มีให้เลือก ก็คือมีแค่แสดงผล อุณหภูมิของ ซี พี ยู แล้วก็อุณหภูมิของการ์ดจอนะครับ สำหรับสายที่เป็น ยู เอส บี เก้า พินนะที่ผมให้ดูตอนที่แกะกล่องไป ก็คือจะไปเสียบที่ตรงนี้ฮะนี่ ตรงนี้เลย สายเส้นนี้เลยนะครับ ก็คือไปเสียบเข้าที่เมนบอร์ด เพื่อให้สถานะของ อจอที่แสดงผลอุณหภูมิเนี่ย มันแสดงผลอุณหภูมิได้นะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วตาม รายละเอียดที่ผมทำให้ดูเลยว่าติดตั้งแล้ว อุณหภูมิที่บอกสถานะอุณหภูมิเนี่ยมันตรงกับความเป็นจริงไหม แล้วก็บอกได้แม่นยำแค่ไหน แล้วก็ เรื่องวัสดุ เรื่องการใช้ซอฟต์แวร์ สรุปเลยนะฮะก็คือสำหรับที่ค้ำการ์ดจอตัวนี้ผมได้มาในราคาประมาณ ห้าร้อย เศษๆใน Shopee ยังไม่ได้ใช้โค้ดส่วนลดอะไรนะครับ ถามว่าคุ้มไหมสำหรับส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเป็น gadget สำหรับแต่งคอมที่คุ้มมากๆนะ ก่อนหน้านี้ผมเห็นว่ามันมีที่ค้ำลักษณะนี้นะครับ ที่มีจอ display ด้วยเนี่ย แต่เป็นของแบรนด์ระดับ high-end ที่เขาทำกับพวก อาร์ โอ จี พวกแบรนด์ high-end ของทางจีนนะซึ่งราคามันอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน กลางๆประมาณนี้ครับ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้มันเหมาะสำหรับคนที่แบบ โอเคอยากได้ที่ค้ำการ์ดจอสักอันหนึ่งแต่ อยากจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มอีกมาสักนิดนึงที่มันนอกเหนือจากการเป็นที่ค้ำธรรมดาเนี่ยฮะก็คือมีจอแสดงผลมาให้ดูเก๋ๆผมมองว่ามันมันค่อนข้างคุ้มค่าในราคา ห้าร้อย บาทนะครับ นอกจากจะได้ที่ค้ำแล้วเนี่ยได้จอมาดู ซี พี ยู ให้เราเอ่อให้เรา สามารถมอนิเตอร์ ซี พี ยู กับการ์ดจอได้เลยว่าอุณหภูมิตอนนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่แล้ว เอาไว้นั่งดูเพลินๆแล้วก็ได้เรื่องของความสวยงามในเคสคอมเราด้วยนะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้ความคุ้มค่าแล้วก็ เรื่องสเปคเรื่องรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับที่ค้ำการ์ดจอตัวนี้ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านที่ผมไปซื้อมานะฮะ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดมาให้ก็กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้ ส่วนเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยอาจจะต้องทักไปถามร้านเขานะครับร้านเขาจะมีลิงก์ให้โหลดแต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อมาแล้วเนี่ย ทักไปถามร้านแล้วเขาให้ลิงก์มาหรือว่าเขาไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เดี๋ยวผม จะอัปโหลด ซอฟต์แวร์ตัวนี้ไปให้นะครับพอดีผมโหลดเก็บไว้ละ โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวอีกจะเป็น gadget หรือว่าจะเป็นลำโพงอย่างเงี้ยก็รอรับชมกันอีกทีครับยังไงก็ตาม ขอขอบคุณที่สละเวลามีค่ามารับชมคลิปนี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ